กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับเปิดตำนานครับ ในคลิปนี้จะพาไปเปิดประวัติศาสตร์การก่อตั้งกรุงสุโขทัยและพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ผู้ก่อตั้งราชวงศ์พระร่วง ประวัติพ่อขุนศรีอินทราทิตย์หากจะกล่าวย้อนความไปอย่างครั้งที่ประเทศไทยยังไม่มีการรวบรวมกันเป็นปึกเป็นแผ่น คนไทยหรือคนไตนั้น เดิมทีที่ไม่ได้อยู่บนแผนที่นี้ และไทยมาจากไหนใครเป็นผู้ก่อตั้งและรวบรวมแผ่นดินมาจนเป็นไทยได้จนถึงปัจจุบันจะขอเริ่มเล่าเรื่องราวประวัติที่สามารถจับต้องได้หรือมีหลักฐานที่พอจะเชื่อถือกันได้ หากย้อนไปนานกว่านี้เกรงว่าจะไม่สามารถเอาหลักฐานใดๆมาอ้างอิงได้คิดตามบทความเรื่องราวการก่อตั้งกรุงสุโขทัยกันเลย ประวัติศาสตร์ขุนศรีอินทราทิตย์ตามพงศาวดารและคัมภีร์ชินกาลมาลีปกรณ์ได้กล่าวไว้ว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์มีพระนามเต็มก็คือกำมลเตรงอันศรีอินทรบดีธราทิตย์ พระนามเดิมขุนบางกลางหาวทรงเป็นปฐมวงศ์ราชวงศ์พระร่วงแห่งอาณาจักรสุโขทัย ครองราชสมบัติตั้งแต่ปีพุทธศักราช 1782 ถึง 1822 เมื่อจุลศักราช 536 พระสุริยราชาซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์ของพระเจ้าปทุมสุริยะวงศ์ได้ทรงตกแต่งซ่อมแซงแปลงเมืองพิจิตรปราการขึ้นใหม่ครองราชสมบัติต่อไป มีพระอัครมเหสีทรงพระนามว่าสิริสุธาราชเทวีมีพระราชโอรสองค์หนึ่งด้วยพระอัครมเหสีทรงพระนามว่าจันทกุมารพระเจ้าสุริยราชาเมื่อแรกได้ราชสมบัติพระชน 20 พรรษาอยู่ในราชสมบัติ 28 ปีเสด็จสวรรคตพระชนได้ 47 พรรษาพระองค์ประสูติวันจันทร์จุลศักราช 570 พระจันทกุมารราชโอรสได้ขึ้นครองราชสมบัติทรงพระนามว่าพระเจ้าจันทรราชาและตามพระราชพงศาวดารโยนกหน้า 80 วรรค 2 กล่าวไว้ว่ายังมีข้อความในหนังสือชินการมาลินีกล่าวถึงมูลประวัติของพระเจ้าโรจนราชผู้ได้พระพุทธสิหิงค์มาจากศรีธรรมนครนั้นว่าบุรุษผู้หนึ่งหลงป่าที่บริเวณบ้านโคนคามเข้าใจว่าบ้านโคนริมเมืองเทพนคร และได้พบนางเทพยดาแปลงกายเป็นมนุษย์มาร่วมสมัครสังวาสเกิดบุตรได้มาเป็นเจ้ากรุงสุโขทัยนามว่าโรจราชประวัติพระองค์ท่านจากคัมภีร์ชินการมาลีปกรณ์หน้า 112 ถึง 113 ตอนหนึ่งกล่าวถึงการประสูติของพระองค์ได้ยินว่าบ้านที่โคหรือบ้านโคนจังหวัดกำแพงเพชรในปัจจุบัน ยังมีชายหนุ่มคนหนึ่งรูปงามมีกำลังมากท่องเที่ยวอยู่ในป่ามีนางเทพธิดาองค์หนึ่งเห็นชายคนนั้นแล้วใคร่ร่วมสังวาสด้วยจึงแสดงมารยาหญิง ชายคนนั้นก็ร่วมสังวาสกับนางเทพธิดาองค์นั้น เนื่องจากการร่วมสังวาสของทั้งสองคนนั้น จึงเกิดบุตรชายคนหนึ่ง และบุตรชายคนนั้นมีกำลังมาก รูปงาม เพราะฉะนั้น ชาวบ้านทั้งปวง จึงพร้อมใจกันทำราชาภิเษกบุตรชายคนนั้น บุตรชายซึ่งครองราชสมบัติในเมืองสุโขทัยนั้น ปรากฏพระนามในครั้งนั้นว่า โรจราช ภายหลังปรากฏพระนามว่า พระเจ้าร่วง จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ทั้งหมดได้เชื่อว่า เมืองคนทีโบราณ หรือตำบลคนที จังหวัดกำแพงเพชร ในปัจจุบันนั้นอยู่ในอาณาจักรสุโขทัย เนื่องจากพระเจ้าสุริยราชา ครองราชสมบัติที่เมืองพิจิตรปราการ เมืองกำแพงเพชรในปัจจุบัน หลังจากนั้นก็เสด็จสวรรคต และต่อมาพระจันทรกุมารราชโอรสก็เสด็จขึ้นครองราชสมบัติต่อ ระหว่างนี้เกิดปาฏิหาริย์หลายสิ่งมากมาย กระทั่งได้มเหสีเป็นเชื้อชาตินางนาคกุมารี มีพระราชโอรสคือพระร่วงนั่นเอง พระอีกเหตุผลหนึ่งที่น่าเชื่อถือคือ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ว่าบ้านเดิมของพระองค์อยู่ที่บ้านโคน จังหวัดกำแพงเพชร พระองค์ทรงนำชนชาติไทยต่อสู้กับชนชาติขอม ซึ่งเป็นใหญ่ในสุวรรณภูมิ อันเป็นที่ตั้งของประเทศไทยส่วนใหญ่ในปัจจุบัน ซึ่งรวมถึงกรุงสุโขทัยด้วย ทรงได้ชัยชนะขอม และประกาศอิสรภาพ ตั้งราชอาณาจักรสุโขทัย ทรงเป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์แรก และเป็นต้นราชวงศ์พระร่วง เป็นปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชอาณาจักรไทย ประวัติศาสตร์กรุงสุโขทัย หลังจากมีการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยขึ้นเป็นราชธานี และมีพ่อขุนศรีอินทราทิตย์เป็นปฐมกษัตริย์แล้ว พระองค์ทรงดูแลพระราชอาณาจักร และบำรุงราษฎรเป็นอย่างดี พระมหากษัตริย์พระองค์ที่3พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงปรีชาสามารถทั้งในด้านนิรุกติศาสตร์ การปกครอง กฎหมาย วิศวกรรม ศาสนา ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเป็นต้น ผลงานของพระองค์ที่ปรากฏให้เห็นอาทิ ศิลาจารึกที่ค้นพบในสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว อธิบายถึงความเป็นมา ลีลาชีวิตของชาวสุโขทัยโบราณ น้ำพระทัยของพระมหากษัตริย์ การพิพากษาอรรถคดี นอกจากนี้ยังมีผลงานทางวิศวกรรมชลประทาน คือเขื่อนสิทธิพงศ์ที่เป็นการกักเก็บน้ำไว้ใช้ในยามแล้ง มีการทำท่อส่งน้ำจากตัวเขื่อนมาใช้ในเมือง พระมหากษัตริย์ที่ทรงทำนุบำรุงศาสนามากที่สุดคือ พระเจ้าลิไทย ในรัชสมัยของพระองค์มีการสร้างวัดมากที่สุด กษัตริย์พระองค์สุดท้ายในฐานะรัฐอิสระ คือพระมหาธรรมราชาที่ 4 ต่อจากนั้นอาณาจักรได้ถูกแบ่งส่วนออกเป็นของอาณาจักรอยุธยา และอาณาจักรล้านนา จนในที่สุดอาณาจักรทั้งหมดก็ถูกรวมศูนย์เป็นดินแดนส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยา การศึกษาประวัติศาสตร์สมัยสุโขทัยเท่าที่เผยแพร่ออกมาแล้วนั้น มักจะมุ่งหน้าศึกษาแต่เรื่องลำดับกษัตริย์ในราชวงศ์สุโขทัยเท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการตีความจากศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหง นับว่ามีผู้กระทำการค้นคว้ามากที่สุด ไม่ได้มีการค้นคว้าเกี่ยวกับศาสนา การปกครอง หรือการเศรษฐกิจ ซึ่งมีผลจะทำให้อาณาจักรแห่งนั้นรุ่งเรืองหรือล้มเหลวแต่ประการใด ประวัติศาสตร์สมัยสุโขทัยนั้น แม้จะมีช่วงระยะเวลาอันสั้น เพียง100 ปีเศษก็ตาม แต่หลักฐานอันเป็นข้อมูลในการศึกษาประวัติศาสตร์ช่วงนี้ มีหลักฐานเพียงเล็กน้อย จากศิลาจารึกซึ่งก็มีไม่มากนัก ประกอบกับตำนานพงศาวดารทั้งของเมืองเชียงใหม่และเมืองอยุธยา ดังนั้นจึงมีปัญหาเกี่ยวกับการตีความ และการค้นคว้าเชื่อมต่อเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์เป็นอย่างมาก ในการค้นคว้าคราวนี้ ได้นำเอาข้อมูลต่างๆ ที่ได้กล่าวมาแล้ว ประกอบกับรายงานการขุดค้นการสำรวจ ซึ่งได้มีผู้ทำมาแล้ว และการสำรวจด้วยตนเอง รวมทั้งจากบทความของท่านผู้ทรงความรู้หลายท่าน มาประกอบการพิจารณาด้วย อย่างไรก็ตาม การค้นคว้าจะเห็นได้ว่า อาณาจักรสุโขทัยไม่ใช่อาณาจักรที่มีอำนาจ และรุ่งเรืองอยู่ได้นาน ทั้งนี้เพราะตำแหน่งที่ตั้งทางภูมิรัฐศาสตร์ของเมืองหลวง อันเป็นจุดศูนย์กลางของอาณาจักร ไม่อำนวยให้ประชากรสามารถรวมตัวกันได้ เพราะพื้นที่ไม่อุดมสมบูรณ์ ขาดการคมนาคมที่ดีมายังจุดศูนย์กลาง ทั้งยังถูกปิดล้อมจากอาณาจักรที่มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจ การเมือง และการทหารมากกว่าด้วย ดังนั้นจึงอาจกล่าวได้ว่า อาณาจักรสุโขทัยอยู่ในฐานะเป็นรัฐกันชน ซึ่งต้องถูกอาณาจักรที่ใหญ่กว่า พยายามแพร่อิทธิพลเข้ามา เพื่อต้องการผนวกดินแดนเข้าไว้ด้วย ทำให้อาณาจักรสุโขทัยดำเนินนโยบายทางการเมือง ด้วยความไม่มั่นใจนัก ทางด้านการจัดลำดับกษัตริย์ ปีที่ขึ้นครองราชสมบัติ กับปีที่สวรรคต ก็เป็นเรื่องสับสนมาก ทั้งนี้เพราะข้อความในศิลาจารึกมักขาดหาย และมีการเชื่อมต่อกันไม่มากพอ ที่จะกล่าวได้โดยเด็ดขาดว่า เป็นปีใดแน่นอน แม้พงศาวดารและตำนานต่างๆ ก็เช่นกัน เป็นเหตุให้มีช่องว่างในการตีความได้มาก ในการค้นคว้าครั้งนี้ ได้แสดงหลักฐานอย่างละเอียด ประกอบการค้นคว้าเพิ่มเติมขึ้นด้วย ทางศาสนาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวการเผยแพร่พระพุทธศาสนาที่น่าสนใจ และนิกายย่อยที่ได้เข้ามาเผยแพร่ในอาณาจักรสุโขทัย ซึ่งแต่เดิมกล่าวกันแต่เพียงว่าได้รับพระพุทธศาสนานิกาย ลังกาวงศ์เท่านั้น แต่ไม่ได้กล่าวละเอียดถึงนิกายย่อย และบทบาทของพระสงฆ์ไปมากกว่านั้น กล่าวโดยสรุป เหตุสำคัญที่ทำให้อาณาจักรสุโขทัยหมดอำนาจ และสิ้นสุดความเป็นอาณาจักรนั้น อยู่ที่พื้นฐานทางภูมิศาสตร์ และพื้นฐานทางเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการดำเนินการทางการเมืองนั่นเอง จึงทำให้ฝ่ายอยุธยาสามารถผนวกดินแดนสุโขทัยได้สำเร็จ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากองค์การบริหารส่วนตำบลคนทีจังหวัดกำแพงเพชร ประวัติศาสตร์ชาติไทย สมัยกรุงสุโขทัย และอาจารย์สินชัยกระบวนแสง ผู้เขียนข้อมูลทางประวัติศาสตร์ประเทศไทยกรุงสุโขทัย และขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ